สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระพุทโธหลังเรือพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ แต่ว่าก็ด้านหลังก็จะเป็น พระนอนหลังเรือเหมือนกันนะครับเขียนว่าวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ ในตระกูลหลังเรือก็จะมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับใหญ่กลางเล็กกลางคู่แล้วก็ซุ้มเรือนแก้วนะครับ พระพุทโธพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะมีเก๊ออกมานะครับก็ ต้องดูให้ดีนะครับ พิมพ์ทรงอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแตกต่างที่ ขนาดแล้วก็หลักๆเลยที่ไม่เหมือนเลยก็คือเนื้อนะครับ เนื้อจะยังทำไม่เหมือนนะครับ ระวังด้วยนะครับพวกทาทองนะครับ ที่ผมเคย บอกไปนะ คือพวกพิมพ์อะไรพวกนี้มันอาจจะทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเอาไปทาทองนะครับ ที่ผมจะให้หยิบให้ดูถ้าเราหยิบเรือเล็กขึ้นมาดูนะครับก็จุดสังเกตที่ผมดูเองนะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้ด้วยก็ได้นะครับ ผมก็ดูที่ปากนะครับปากท่านก็จะเบิ่นๆหน่อยนะครับ พูดกันภาษาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ นะครับ ปากก็จะเบิ่นๆแบะๆหน่อยนะครับแล้วก็มีหัวนมนะครับ แล้วก็ขีดนะครับขีดตรงนี้จะมีนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเล็กๆถ้าพวก ถ้าถอดพิมพ์ก็อาจจะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมาดูคลิปผมมันอาจจะพัฒนาขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง พิจารณาด้วยนะครับแล้วก็ตุ่มพวกนี้นะครับ เม็ดบัวพวกนี้ก็จะเป็นเม็ดนะครับติดติดกันนะครับ จะไม่ห่างกันนะครับ จะไม่ห่างจะต้องติดกันและเม็ดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เส้นเส้นของวงกลมนะครับก็ต้องติด ของตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เส้นระหว่างนี้ก็จะติดเบียดกันเลยนะครับ จะไม่ห่างกันนะไม่ไม่ห่างไม่เล็กนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับเป็นสันขึ้นมานะ เป็นสันคมนะครับตัวใหญ่นะครับ เป็นสันคมตัวใหญ่ แล้วเนื้อผ้าก็จะละเอียดนะครับ ไม่ค่อยมีเม็ดแร่นะ เนี่ยนะครับตัวหนังสือก็จะใหญ่เป็นสันเป็นท่อนนะครับ ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะ ต้องใหญ่นะครับ คือถ้าเราจะ ถ้าเราจะดูเล็กใหญ่เนี่ยเราต้องดูจากของจริงของแท้ก่อนนะครับ เราถึงจะสังเกตความเล็กความใหญ่ได้ ถ้าเราไม่เคยเห็นของแท้เลย และเราอาจจะมีอยู่ แต่เราไม่เคยศึกษาไม่เคยนำมาส่องเลยนะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่าเล็กใหญ่เป็นลักษณะแบบไหน นะครับที่เขาสอนๆกันว่ามันต้อง ต้องเล็กนะมันต้อง อย่างงู้นอย่างนี้ต้องไม่บวมต้องผิวต้องตึงต้องดูพิมพ์นะครับก็คือให้ เขาอยากให้เราเนี่ย ดูจากของแท้ก่อนเราต้องเห็นของแท้ก่อนนะครับเราถึงจะ เรียนรู้ได้ว่าไอ้เล็กไอ้ใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นถ้าผมบอกไปเนี่ยไอ้ตัวหนังสือเนี่ยสระอาสอเสือเนี่ยมันต้องใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยเห็นเลย แล้วเราไปเจอพระเก๊เราก็ไม่รู้หรอกครับว่า ไอ้องค์นั้นน่ะ มันเล็กหรือว่ามันใหญ่ เราก็ไม่รู้ว่าเราเปรียบเทียบกับอะไร เรามาเปรียบเทียบกับรูปถ่าย ของที่เขาลงกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้นะครับ เราต้องเห็นเองก่อนนะครับ เราต้องเห็นเองก่อนนะ อย่ามั่วนะครับ ตัวตัดผมยังไม่ให้ดูแล้วกันนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะยากไปนะครับเราจะดูก็ดูได้นะครับแต่ผมเคย มีลงมาแล้วเนาะในเพจผมถ้า ถ้าคนติดตามในเพจนะครับก็จะรู้ถ้าไม่ติดตามก็ตัวใครตัวมันนะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็จะใหญ่นะครับ มือก็จะใหญ่ยาวแล้วก็หม้อน้ำมนต์ก็จะใหญ่ ของเคสเนี่ยหม้อน้ำมนต์ก็จะเล็กเรียว นะครับ แขนก็จะเล็ก ไอ้ร่องตรงนี้ก็จะขึ้นไปถึงไหปลาร้านู่นเลยครับ เพราะมันเป็นถอดพิมพ์นะครับ นะครับ พระมีหลายโซนหลายหลายสีนะครับหลายสี ก็ ใช้สีเป็นพิจ เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ไม่ได้นะครับ เพราะพระเนื้อดินนะครับเนื้อดินผสม นะครับ ถ้าไปเจอพระที่สีซีดๆอย่างนี้ก็ ถ้าคิดว่าเก๊ไม่ใช่นะครับอย่าพิจารณาอย่างนั้นนะครับอย่าใช้จุดนั้นเป็นจุดพิจารณานะครับไม่ใช่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพระพุทโธเรือเล็กไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ